อ้าว
สนามเด็กเล่น
ไอเมลนี่หว่า อุบัติเหตุน้อง อย่าไม่ทีบ
มาได้
<laughs> เพื่อนจะเห็นไหมเนี่ย แพทย์เข้าหน่อยแพทย์ ต่อไอแพทย์มาละ
บนเล่นก่อน
ชุบใครปะ พี่จะชุบใครอะ ใครเปิดกล่องบ้างเนี่ยเห็นหมดแล้ว
ไอหน้าตารางแก๊งนี่แม่งก็
มึงเปิดกล่องดิแมวหมดแล้วอ่ะ
เปิดกล่องก็เชี่ยละจ่ายหมดแล้ว
เปิดกล่องเพลงไม่มีอ่ะ
พี่ดำเปิดกล่องหน่อยพี่
มึงเอากล่องไปเปิดไปไอ้เหี้ยมาเลขอะไร
ผมเลข119ครับ1199 1199
1070
1199
1070
ผมครับ
กระเป๋า89ครับ
10770
ไอ้
ครับ
ไอ้เจ็ดเปิดดิ
017
เอาไปคนละกล่องอะไปตรงนั้นเมื่อกี้
เอ็งเปิด
แล้วถ้าเปิดแล้วเราจะเก็บให้ใครถ้าเปิดกัน
มึงก็ไปเก็บในตู้แดงก็ได้
เก็บเต้
โอ้ยขี้เกียจไปมึงเข้าใจปะ
ก็ผมก็ต้องไปอยู่ดี
สารดูสาร
สรุปเราจะไลฟ์วันไหนนะก็ได้นัดน้องวันไหนนะ หรือว่ายังไม่ได้คุย โอเคไอ้บัววันนี้กว่ามึงกับกูแล้วแหละไอ้สัตว์หลายดอกแล้ว ไอ้บัววันนี้ยังไงวะมึงอะหลายดอกแล้ว
ขอซอย เอาซอยกู
อุ้ยไกลปะ
เอามาครับมันแก้
ใครเรียกอะไรไหม ออกวอลมา
บอกว่าเมื่อกี้ไอ้ ถามว่าจะไลฟ์วันไหนนัดน้องยัง
เนี่ยผมจะถามพี่ว่าพี่จะเอาวันไหนแล้วก็เวลาไหนสถานที่
ได้ทุกวัน ที่บ้านพี่เนี่ยแหละ
มันแก้
อ๋องั้นก็เป็น31ไหมพี่
ได้31ได้
พี่อยากได้กี่โมง
สัก5 โมงเย็นเป็นต้นไป ได้มีเวลาเยอะ
โอเค
ชุบไป
5 โมงเย็นนะ
ใช่ ไอ้บัววันไหนวันนี้ยังไงเนี่ยมึงลงกูหลายหัวแล้ว ตั้งแต่ไหนอดอปแล้วนะ คุยกันหน่อยได้บัวลอย
ตายอยู่พี่
พูดข้างหูดิ อาทิตย์2พอยอปิดให้เป็นการตลอดวันนี้จะมี private event โอเค โอ้โหเนี่ยลำยอกลำแยกลำ เปิดกล้อง X บูมไหมเนี่ยวันน้องๆมาหาผมที่31ตอน5 โมงเย็น
ให้หมอเล่นเลยให้หมอเล่นเลยเดี๋ยวชมให้
มาไม่ครบอยู่แล้ว
นี่ซอยได้กาย
อ่ะหมดแล้วเหรอ ยังอยู่นู่นอีก สองสาวมาหรือเปล่าเหอะว่างหรือเปล่า แต่จังหวะเผลอมันไกลตัดผมเลย
พิลิตพิลิตพิลิต
มันเศษเล็กเศษน้อยไปให้เอา
ต้นไก่ย่างครับผม
ยืนบังให้ไว้
เป็นโบเหรอ
มันทัน คนตั้งเยอะ เอ้ยเดิร์กเคลียร์หน่อย
มีคนยืน
มึนจัดเลย
มือมีคนยืนมือวีมือหน่อย
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่รู้
เขามึนเว้ยเคลียร์เลยเดิร์กพี่ไม่เกี่ยวนะ
อีโมครับอีโมครับ อะไรของคุณครับคุณจอ
โอ้ย
สวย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 
เพื่อนติดตลอดเลยวันเนี้ย
สวย นายหล่อมากเด็ก
ยังอยู่ด้วยเหรอ
นี่มันไอ้นี่ คนละเด็กก็เปล่า
เออไอเกิลสรุปไอเชี่ยเดิร์กนั้นมันหายหัวไปไหนวะสรุปมันเป็นอะไรวะไอเกิล
ผมเห็นมันลง story อยู่เนี่ยพี่
บอกว่าคอมพัง
ไม่เกี่ยวเลยโทรศัพท์มันไม่ไอ้นี่เลยมันหายหัวไปไหนวะได้คุยมันวะ
ลง story อยู่เมื่อวานนะพี่ดำ
ลงว่าอะไร
จริงนะ
ลง story
คิดถึงทุกอย่าง
อะไรเออ
พี่ดำไหนบอกให้ผมตั้งล้านหนึ่ง
มิด everything
คิดถึงทุกอย่างเลยเหรอ
เจ๊ตัวไหน
ไม่ให้ตังค์ผมพี่ดำ
ไม่แล้วคอมพังเชี่ยอะไรไม่มีโทรศัพท์ตอบเฟซไหนสัตว์
ไม่รู้มันผมถามว่าหายไปไหน
บอกยัก
มัน
ไม่ได้อาหารเป็นพิษเหรอ
สมัครมาสมัคร
อย่าลืมกดอย่าลืมกดครับ
ได้นะกดได้ พี่เกิลเจอมันมีหนึ่งเลยพี่
ไอ้เฟซพูดดิ
จำเพนว่างไหม
ครับกดได้นะครับ
ว่าง
นี่สั่งอะไรไม่ทำเลย
ว่าง 18มาเลย835
ไอ้เฟกมึงไม่เชื่อไอ้เฟกไม่เชื่อรุ่นพี่เหรอมันไปไหนวะ
เฮ้ยดิ
เดี๋ยวกูสอก เดี๋ยวกูสอกสับ
พูดดิพูดดิ
ไอดีเกิน2มานี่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 มา835
จะมาสมัครกันได้ยังไอสัตว์พูดดิพูดดิ
สมัครได้กันยังไอสัตว์
เออสวย
โหดละโหดละ
ลิ้นมึงเป็นไรลิ้นมึงเป็นไร
เหมือนกลัวเหมือนกลัวเลยอะ คาร์ลอสมึงจะมาได้ยังคาร์ลอส
ถ้าวันหนึ่งจีกับแพนไม่อยู่ในแก๊งเราจะเอาใครมาแทนวะมีไอ้หม่ำแล้วหนึ่งคนเล่นคนหนึ่งเราใครดีวะ
อะไรอะไรอะไร เอ้าแล้วหนูจะไม่อยู่ในแก๊งได้ไง
ก็ไอ้ลาฟกับไอ้ดีมมันเสนอบอกว่าอยากให้แกเป็นชายล้วนอะ
ไม่
เดี๋ยว
โอนแม่งโยน
เก่งกันมากมั้ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
โอ้ยจันลาชอบรับ
พี่ดำมาพี่ดำผมนอนบ้านพี่ได้ไหมเพราะว่าถ้ากลับดึกบ้านผมได้เป็นห่วง
เออว่าไง ได้
พี่ดำวันหนึงผมหาคนมาแทนพี่ทำไงอ่ะ
พี่ชอบเลยน้อง พี่มาเป็นโทรศัพท์มา ครับพี่โจ้
ไอ้เฟกมันใส่ทุกคนนะเดี๋ยวนี้บอกเลย
ใครเอา
นี่มาอะไรพี่บวกเท่าไหร่ สองแพรนั้นน่ะทูแพรแค่นั้นน่ะพอร์ต200,000เอง ไม่ถึงด้วยมั้งโอ้แต่พี่บวกเท่าไหร่พี่บวกเท่าไหร่พี่บวกต้อง3-4 แสน
มีใครเอาเพ
ผมบวก300,000เอง
ดีไหมครับมีใครเพลงดีไหมมาพี่
ไม่ใช่20,000พี่ไม่เช็ค
เพนว่างเท่าไหร่พี่
พี่ไม่ได้เช็คพี่ port ใส่ผมก็เลย report ตอนนั้นแหละพี่ก็เลยดันเลย โอ้แต่พี่บวกคืนเยอะแล้ว
ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องเชื่อพี่เอา contact ไหมหน่อยเดี๋ยวผมจะส่งให้เพื่อนผม ให้คุยกับใครอะเลขา
เรียกอะไร
ไอเอาผ่านสีดำพี่ที่ผมเคยบอกกับบ้านตรงข้ามอะ
โอ้มีใครเอาว่าเพนเกิน10
โอ้ ใช่ใช่พี่บวกเยอะแล้วต้อง3-4 แสนพอๆกันน่ะ พอร์ตนั้นชิว
เอาชุบได้ปะ
บวกเยอะกับผมบวกเยอะกับผม
กูเพิ่งเปิดเหมือนกัน
โอ้โหลบล้านชิวๆสำหรับพี่อ่ะ
9 AD เกิน4มีใครเอา
เอา contact มาเลยพี่ส่ง contact มาเลยผมส่งให้เพื่อน
ผมหาคนมาแทน
768
น่าจะเกิน
ขาดเท่าไหร่นะ
ได้ครับ
ขาด6
อยู่บ้านครับพี่เต็มอยู่
โอ้ไม่
ได้ครับ
มีใครเอาเพไหม
ได้ครับ ได้ครับผมครับผม
ไม่ได้ยิน
ปั๊มพี่ขวดหนึ่งพี่
เฟกเฟกเอาอีกรอบ
ปั๊มอะไรนะ
ไม่ได้ยิน
แล้วทำไมวอลเรา24อ่ะ คนไม่ครบ
นัดไปไลฟ์มาขายเสื้อครับคือปิดไมค์เมื่อกี้โทษที
เฮ้ยไอ้
เมื่อกี้คุยเรื่องโป๊กเกอร์นะไม่ต้องตกใจ
ปิงก็พี่ปิงท่วม
1 ล้านหกไม่ได้
เรียกอะไร
โอ้หยอกเล่น
สวยนะ6คนที่ไม่มาสวยนะ
ใครปิงใครปิงไอ้เล็กปิงใช่ไหม
มันไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไอ้สัตว์แล้วกูไอ้เล็กออกไอ้แพทเข้าเฮ้ย
ไอ้มาไม่อยู่ไอ้มาน่าจะปิงนะ
ครับพี่ดำมีคนให้พูดนะครับพี่
พูดว่าอะไร
มันกลัวจริงนะเนี่ย
สอง
ทัน
มันบอกว่า
เมลมาเมลมาวันนี้พี่ลั่นๆเลย
เฮ้ยเซตหน่อยเซตหน่อยชานมหายไปไหนวะ
อะไรวะ
ปิง
ปิงกันหมดเลย
ไอ้มาปิง
มันเน็ตมันค่ายอะไรวะที่มันปิงกันเน็ตมันค่ายอะไรวะ
เฮ้ยมาเซตกลางเซตกลางอยู่ไหนมาเล่นก่อนมาเล่นก่อน
เปอร์พี่เปอร์เอ้ยไม่ใช่พี่เปอร์พี่เกิ้ล
มาตั้งใจตั้งใจตั้งใจทุกคนตั้งใจนะ
เฟยอยู่ไหนวะอ๋อเห็นเฟยละไอ้ทำรองอยู่ไหนวะทำรองอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่พี่เนี่ย
อ้อมซ้ายอ้อมซ้ายอ้อมซ้าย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 
ห่วยเอ้ย
เล่นออกครับพี่ อันนี้คือเอาให้เหรอครับพี่ด
จริงๆเองต้องไปเล่นก่อนเว้ยน้องไม่ได้เองมาชูบ
ำผมจะชุบพี่ผมไม่อีโก้ครับ
เปลี่ยนมีดได้เปลี่ยนมีดได้ฟังเปลี่ยนมีดได้
ไม่เลยหลง
ไอ้เหี้ยกูฟื้นขึ้นมาแม่งเปลี่ยนมีดกันเลยสัตว์ขอเล่นหน่อยเดี๋ยวเฮ้ย
พี่เฟยเล่นได้นะพี่เฟยเล่นเลยอย่าเพิ่งชุบไม่ต้องชุบนะ
เพชรเพชรเพชร
ไอ้เกิ้ลเนี่ยมึงชุบแบบนี้มึงชุบเป็นไหมวะไอ้เหี้ย
ลื่นไหลอย่างสายน้ำดูดันแบบเจเก้นเพสซิ่ง
ไอผี
ดูดันอย่างมีเหตุผล
พี่เกินแม่งไม่ชุบเลยเว้ยไอ้เหี้ย
สวยครับดูดันอย่างมีเหตุผล
อะไรดี
เอา
พี่ดำหนู
ก็ว่าอยู่ทำไมอุ้มเพื่อนวะ
อะไรเนี่ยติมไอมาเตอร์
เอ้ยฮัลโหลครับโค้ด F1 ข้าวหลังคุณต้องพูด concept นี้ตลอดนะเวลาคนนำ
นายเล้าเลยเหรอโจเพื่อน
ดูดันแบบมีเหตุผลคุณต้องพูดตลอดนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวถ้าเกิดเป็น fight story เดี๋ยวพูดสยบหูเลย
เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะนาย
โอ้เพื่อน
ไอโจแม่งแหลมจัดอะเสียงโคตรแหลมอะต้องครับ
ไอ้มึงเสือกไหมวะ
สุสานใกล้ๆเลย
เฮ้ยกูจะบอกว่า วันที่มาขายเสื้อที่บ้านพี่มีสต็อกเหลือ L สีขาวกับสีดำใครมาถึงคนแรกเอาไปเลย
ไปวันไหนอ่ะพี่ดำวันไหน
31 5 โมงเย็นอ่ะ
ขอนแก่นไปอ่ะไอ้บัวบอก
ไอ้หลงบอกมันอยากย่างเนื้อแล้วพี่
จริงนะ
พี่หลงพี่บอกให้พี่ชินมาให้ไว
แต่ ไปบัว ดูนะเนื้อ
พี่โทรปลุกพี่ชินตั้งแต่
เฮ้ยสุสานเดี๋ยวสุสานใกล้ๆสุสานเนี่ยสุสาน
ไปวันที่เท่าไหร่นะ
สายผู้หญิงไม่มีนะสายผู้หญิงไม่มีนะสายผู้หญิงไม่มี
oversize ไง oversize
เราไปแพ้หน่อยดิคนนึง
ไปรอเลยเหรอ
ไปรอเลยตั้งแต่30
พี่เฟยเดี๋ยวผมหาคนมาแทน
หลงหุ่นมึงน่าจะ XL ไอสัตว์
แล้ว
พูดอะไรวะไม่ได้ยินเลยน้อง
พี่ทับเป็นไรอ่ะ
ฟ้า
ไอ้ที่เด็กใหม่มันแหลมว่ะไอ้สัตว์เอ้ยเด็กใหม่มันแหลมเหรอ
น้องผมพี่เฟยน้องผมเอง
รูปไหนรูปไหน
ขอโทษทีด้วยที่ถ้าน้องผมมันพุ่งเกิน
มันพูดอยู่ว่าไอ้คาร์ลอสมึงไปทำยี่อะไรอยู่ไหนวะ
จริงนะจริงนะจริงนะ
ไอเชี่ยจานะ ถ้า story นี้แม่งยัง cast อยู่นะมึงนั่งสำรองแน่กูบอกให้
โอ้ย
พี่พูด
ไม่อยู่ผมไปพัก
ออกไปพักเหรอฝากบอกมันด้วยถ้า story
ผมไปทำให้มันแล้ว
มัน cast ทุก story เลยถ้ามันยัง cast อยู่มึงนั่งสำรองแน่ไอเชี่ยโจนาสด้วยไอสัตว์
อ๋อผมไม่ cast นะที่ผ่านมาผม cast แค่นี่นะแค่ยังเฮนะ
อันนี้ผมเป็นหลักฐานให้พี่จานะ story ที่เล่นมา
แล้วต้องมาแววชอบ
หลังจากยังเฮพี่จาไม่เคย cast นะ
หลังจากยังเฮผมก็ไม่ cast นะ ผม stream ให้ดูด้วยวันเมื่อวันไหนอะ
โอ้ยสวยวันไหน
โอ้ยโอ้ย
วันไหน
เกมอะไรพวกนี้หนูต้องไปเรียนครับ
จักเลย
สองทุ่มครึ่งแล้วลูกหนูต้องไปนอนแล้ว
แล้วจะกลายเป็น
ค่อยทำวันศุกร์ลูก
อันนี้คือ
วันเขาเล่นครับวันเขาเล่นครับ
เอาดูไว้ต่อไปพรุ่งนี้เหรอครับพี่
ไปไหน
จะเครียด
ไปไหน
เฮ้ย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 
หลังดีอ่ะ
นี่
เข้ามาละ
สนามกอล์ฟสนามกอล์ฟ
เฮ้ยหนูต้องไปนอนลูกต้องไปนอน
โอ้เบียดเสียดตัวเองเข้าไปเฉยเลย
ต้องไปนอน โอ้ยแม็กลาเลนโอ้ยใจเย็นใจเย็นหนูต้องไปนอนแล้วลูกไป
ไม่เอาหนูเจอครับ
ต้องไปนอนแล้วหมดเวลาแล้ว
นี้ตื่นมาค่อยว่ากัน ป๊าป๊าก็ต้อง
เออป๊าต้องตื่นเช้าไปส่งไปหาหมอ
ไอ้บัวนี่คดีเยอะนะชอบลงเพื่อนใช่ไหมพี่ดำ
หนึ่ง
มาเดี๋ยวจะแทงยาวแบบมีเหตุผลนะ
ถ้าพี่ดำยังฟรีอยู่นั่งสำรองนะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฟกมึงหนึ่งหนึ่งกูใบสัตว์
เดี๋ยวดิเฟกเดี๋ยวดิ
เด็กเป็ดนี่มันต้องโดนนะพี่ต้องโดนนะ
มันไม่ใช่น้องผมนะไอ้เฟกอ่ะมันไม่ใช่น้องผมนะ
มีเดิมพันไหมพี่มีเดิมพันไหม
ไอ้เหี้ยโจอย่างเหี้ยดูได้แบบนี้
โจไม่ทำไง
ไอ้เฟก
ไอ้เหี้ยคาร์ลอสมันแหลมมาแล้วเหรอ ผมบอกพี่โจแม่งทิ้งใครก่อนเลยเว้ยเหี้ยเหี้ยเกิน
วงนัวกูได้หมดมาดิ
เล่นรุ่นนั้นอ่ะเล่นรุ่นนั้นอ่ะ
วงนัวกูได้หมด
ไอ้เฟกเฟกบัฟหน่อยเฟกวงนวลได้หมดอ่ะเฟก
เอาหน่อยเอาหน่อย
จีโน่ติดแต่จีโน่อยากเล่นคอมใจจะขาดละ
กระจอกแบบมีลมหายใจ
มันเลื้อนไอ้เหี้ยเฟกอ่ะมึงต้องเห็นคลิปตอนที่กูดูไฮไลท์มันที่เป็นบัฟโอ้โหไมค์ก็แตกด่าเขายับเลยบัฟศพเละเลย
ไปพี่ไม่ใช่ผมนะการ
เชียยูเคมาเชียเรา
ขอบคุณครับน้องนายไอ้นายขาลงเหรอช่วงนี้หายหัว แต่แมนยูชนะนี่เมื่อวานน้องเฮงวะ
ชุบเลยเดี๋ยวเล่นให้ชุบเลยเดี๋ยวเล่นให้ ชุบเลยเดี๋ยวเล่นให้
ถ้าโป๊กเกอร์ในไทยแม่งถูกกฎหมายทั้ง cash game และ ทัวร์นาเมนต์ในสัตว์เปิดขับออนไลน์แม่งเลย
มาแล้วมาแล้ว
ต้นโพต้นโพ
โพอะไรโพอะไร แล้วขออีกทีนะ
มีเหตุผล
โอ้
พี่จะทุบหัวผมใช่ป่ะพี่เอ็ด
เออล่าสุดแม่งก็เอาออกละ
หัวมึงเลย ไม่รู้
ไม่มีแพทย์มา
อ้าว
ไปหวดลันเก็ตมา อยากเห็นพี่จัดกิจกรรมในแก๊งในเมือง แต่ไว้ว่างๆก่อน